ครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันใน รอบค่ำของวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคมนะครับ หลายๆพื้นที่ ฝนตกมาตั้งแต่วันที่1นะครับท่านผู้ชมวันที่1จนวันนี้วันที่7ก็ยังไม่หยุดตกนะครับ เรียกว่า ตกแบบ ไม่ลืมหูลืมตานะครับทั้งหนักทั้งเบานะครับ ทำให้หลายๆพื้นที่เริ่มจะมีปัญหาในส่วนของฝนที่ตกมานานนะครับแล้วก็ถ้าดูในช่วงหัวค่ำวันนี้ ประเทศไทยก็จะถูกปกคลุมด้วยกลุ่มก้อนเมฆนะครับ จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆปกคลุมในหลายๆพื้นที่นะครับ ก็ทำให้คืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะยังมีฝนซ้ำต่อเนื่องในส่วนของพื้นที่ต่างๆที่เกิดฝนนะครับ ที่ฝนกำลังตกอยู่ณเวลานี้เดี๋ยวจะมาเช็คนะครับว่าอำเภอไหนบ้างนะครับที่ยังตกอยู่แล้วก็ เข้าใจว่าอำเภอเหล่านี้น้ำน่าจะเริ่มอิ่มตัวนะครับบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีน้ำท่วมแล้วแล้วก็ ที่ลาดเชิงเขาเฝ้าระวังครับส่วนของ ดินที่อาจจะถล่มลงมาได้นะครับนี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นนะครับว่า ในส่วนของ ฝนเนี่ย แทบจะเรียกว่าตกแบบหยุดนิ่งนะครับ คือตกแบบไม่ไปไหนนะครับ ยังซ้ำอยู่อำเภอเดิมนะครับอยู่จุดเดิม จุดที่ไม่มีฝนเลยคือกึ่งกลางตรงนี้ก็ไม่มีจริงๆนะครับแล้วก็บริเวณที่มีก็มีจริงๆนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับไปไล่ดูนะครับในโซนภาคเหนือก็ยังมีแนวโน้มจะ เรียกว่าไม่ต้องคาดเดานะครับก็คือโซนนี้ตกหมดทั้งคืนนะครับคืนนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าแน่ๆนะครับแล้วก็มีเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แม่ฮ่องสอนวันนี้ทั้งอำเภอนะครับในช่วงหัวค่ำน่าจะถึง คืนนี้น่าจะแช่ทั้งคืนนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอนเกือบ คือจะเรียกว่าทั้งจังหวัดนะครับแม่ฮ่องสอนทั้งจังหวัดเกือบทุกอำเภอนะครับ ในส่วนของแม่สอดในส่วนของจังหวัดตากก็เช่นกันนะครับจังหวัดตากวันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับก็เกือบทุกอำเภอเช่นกันนะครับรวมทั้งเชียงใหม่ก็เกือบทุกอำเภอนะครับ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางนะครับ เชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์ ลงมาถึงสุโขทัยนะครับลงมาถึงกำแพงเพชรแล้วตอนนี้ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ยังตกต่อเนื่องไม่หยุดนะครับข้างบนเชียงรายพะเยาน่านนะครับก็ยังต่อเนื่องนะครับ เป็นกลุ่มหนักด้วยนะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้จะเห็นว่าเป็นกลุ่มฝนที่ค่อนข้างจะหนักนะครับ แล้วก็น่าจะครอบคลุมภาคเหนือเกือบทั้งหมดในคืนนี้นะครับ ดูคืนนี้น่าจะหนักครับน่าจะหนักเกือบ อาจจะหนักกว่าทุกคืนนะครับถ้าดูจากสีของกลุ่มฝนแล้วจะมีสีเหลืองสลับนะครับสีเหลืองก็คือฝนตกหนักสลับ เบานะครับ ก็สลับกันไปเช่นเดียวกับภาคอีสานนะครับภาคอีสานไม่รู้ว่าฝนมาจากไหนนะครับท่านผู้ชมตกไม่หยุดนะครับ ตั้งแต่เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเคลื่อนต่ำลงมาถึงขอนแก่นตอนบนนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มจะเคลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่มีลักษณะ ตกแต่จุดเดิมนะครับตกไม่หยุดตกจุดเดิม แล้วก็ทำให้เกิด น้ำสะสมนะครับ เป็นจำนวนมากภาคตะวันออกนี่ก็แทบจะเรียกว่าฝนน้อยนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็มีฝนประปรายนะครับแต่เมื่อเทียบภาคเหนือกับภาคอีสานแล้วโดยเฉพาะอีสานตอนบนเนี่ย ก็ถือว่า น้อยกว่าเยอะนะครับ วันนี้คืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้หนักต่อเนื่องนะครับหนักแน่ต่อเนื่องในส่วนของพื้นที่จังหวัด อำเภอเหล่านี้นะครับเดี๋ยวไปเช็คข้อมูลนะครับณเวลานี้นะครับดูกลุ่มฝนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรียกว่าทั้งจังหวัดแล้วก็ว่าได้นะครับ เริ่มที่แม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า อำเภอเมืองนะครับเมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวมรอบนี้บวมนะครับเจอมาหลายรอบเหลือเกินแม่ลาน้อยนะครับนี่คือแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่เสรียง แล้วก็สบเมยนะครับ สบเมยตรงนี้ต่อเนื่องนะครับฝนทุกอำเภอของแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็มาต่อเนื่องกับตากก็คือท่าสองยางนะครับ ท่าสองยางก็มาต่อเนื่องกับของเชียงใหม่นะครับก็คืออมก๋อยนะครับอมก๋อยก็มาต่อเนื่องกับสามเงาของตากอีกนะครับแล้วก็เชียงใหม่ก็ยังมีอีกหลายอำเภอนะครับยังตกต่อเนื่องนะครับ คืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้น่าจะตกหนักต่อเนื่องแช่นะครับหนักสลับหยุดนะครับดอยเต่าเชียงใหม่ อำเภอฮอดเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แจ่ม อำเภอจอมทองอำเภอแม่วางอำเภอดอยหล่อ หางดงสมึง กัลยาณิวัฒนานะครับ ตกต่อเนื่องไม่หยุดนะครับ สเมิงเชียงใหม่นะครับแล้วก็แม่ริมนะครับแม่แตงยังตกต่อเนื่องอีกนะครับ เชียงดาวเชียงใหม่เวียงแหนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่ยังตกต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่สันทรายก็ตกนะครับดอยสะเก็ดนะครับเชียงใหม่เกือบทั้งอำเภอนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงลำพูนนะครับ ป่าซางบ้านโฮ่งนะครับลี้ ทุ่งหัวช้าง แม่ทานะครับเมืองลำพูน ก็กลุ่มนี้นะครับแล้วก็เชื่อมมาถึงในส่วนของนี่อำเภอลี้นะครับลี้ก็ตกหนักนะครับเชื่อมมาถึงลำปางนะครับแม่พริก แม่พริกลำปาง เถินลำปางนะครับศรีสัชนาลัยสุโขทัยวังชิ้นแพร่ เกาะคาลำปางสบปราบ ห้างฉัตรนะครับ แม่ทา แจ้ห่มลำปาง เมืองลำปางฝนตกต่อเนื่องนะครับฝนตกต่อเนื่อง ไม่หยุดนะครับยังไม่เห็นทิศทางของการหยุดฝนตกมาหลายวัน5วัน5คืนแล้วนะครับ ดูในส่วนของ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับ เหมือนกับกระจายตัวออกแล้วก็กลับมานะครับ ก็วนอยู่โซนนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ เช่นเดียวกับภาคอีสานนะครับ ภาคอีสาน ไปดูเรดาร์ขอนแก่นนะครับ ก็ยังแช่อยู่จุดเดิมนะภาคเหนือต่อเนื่องอีสานนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับ ไล่ดู โพนสวรรค์นครพนม ท่าอุเทน บ้านแพง ทานาทม นาว่าศรีสงคราม โพนสวรรค์นะครับ บึงโขงหลง เซกา พรเจริญ บึงกาฬ เมืองบึงกาฬ โซ่พิสัยบึงกาฬ ปากคาด บึงกาฬ เฝ้าไร่ หนองคาย โพนพิสัย หนองคายนะครับ ไล่มาที่หนองคายนะครับ หนองคายนี่ทั้งจังหวัดนะครับ อำเภอเมืองหนองคายนะครับ สะไคร ท่าบ่อ ศรีเชียงใหม่ โพตาก สังคมนะครับ แล้วก็เชื่อมมาถึงเลยปากชม เชียงคานนะครับ นาด้วง เมือง ท่าลี่เลยนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงหนองหิน ภูกระดึง วังสะพุงนะครับ ผาขาวโซนนี้นะครับ แล้วก็ อุดรศรีบุญเรืองของหนองบัวลำพูมาต่อกับนากลางหนองบัวลำพูอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ อำเภอสุวรรณคูหา แล้วก็มาเชื่อมกับนายูงอุดร น้ำโสม บ้านผือนะครับ กุดจับ หนองวัวซออำเภอเมืองอุดร หนองแสง กุมภาวาปี อำเภอเมือง หนองหาน กู่แก้ว ศรีธาตุนะครับ ชัยวาน วังสามหมอนะฝนตกต่อเนื่องนะในโซนนี้นะอำเภอเพนอำเภอบ้านดุงอำเภอทุ่งฝนโซนนี้ตกหมดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาถึงสกลก็เช่นเดียวกันนะครับ ครอบคลุมสกลเกือบทั้งหมดนะครับ บ้านม่วง คำตะกร้า วานอนนิวาส เจริญศิลป์ สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ พันนานิคมนะครับ อากาศอำนวยอำเภอเมืองสกลนะครับ กุสุมาน เต่างอย ภูพาน กุดบากนะครับ แล้วก็เลื่อนต่ำลงมาถึงกาฬสินธุ์แล้วตอนนี้คำม่วง สามชัย ท่าคันโทก หนองกรุงศรี ห้วยเม็กนะครับยางตลาดอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จ อำเภอนามนอำเภอห้วยพึ่งนะครับอำเภอนาคูนะครับ ก็ตกสหัสขันธ์นะครับ ตกหนักต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เสนานิคมอำนาจเจริญ ชานุมานอำนาจเจริญดอนตาลมุกดาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็มีแถวเพชรบูรณ์นะครับหนองไผ่ชนแดน วิเชียรบุรีนะครับ เทพสถิต ชัยภูมิ หนองบัวระเว เมือง หนองบัวแดง หล่มสักตกต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องไม่หยุดนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้ ดูทิศทางนะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนี่นะครับ ก็จะเห็น เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมพอช่วงดึกๆก็กลับมานะครับ ก็วนอยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็ดูเรดาร์สกลนะครับนี่ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยกลุ่มฝนก็กระจายเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตกหนักทั้งวันทั้งคืนนะครับ ไม่มีหยุดน้ำหนักสลับหยุดนะครับแถว ชายฝั่งริมฝั่งแม่น้ำโขงเริ่มที่จะมีน้ำท่วมน้ำใกล้จะล้นตลิ่งนะครับแถวหนองคาย บึงกาฬ นครพนมนะครับโซนนั้นนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นทิศทางที่จะหยุดนะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับว่า กลุ่มฝนเริ่มที่จะก่อตัวแล้วก็เคลื่อนตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือวันนี้น่าจะเยอะสุดนะครับ ภาคเหนือน่าจะเกือบทั้งภาคนะครับ แล้วก็ดูแล้วน่าจะทั้งคืนนะครับ คืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ นี่คือในส่วนของภาพรวมในรอบค่ำวันนี้นะครับ ฝนก็ยังคงตกต่อเนื่อง แล้วก็น่าจะแช่นานนะครับ ยังมองไม่เห็นทิศทางของการหยุดนะครับ ยังเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตใน ค่ำวันนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ